ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทำกันได้ลงก่อนโดนยึดหมด ยอดเงินที่แม่อ้อยให้พิ้งกี้ใช้ต่อวัน ยิ่งรู้ยิ่งเศร้า เปิดยอดเงินที่แม่พิ้งกี้ให้ลูกใช้ต่อวัน จากกรณีเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้ออกมาโพสต์ภาพบ้านหลังหนึ่ง โดยอ้างว่าเป็นภาพทาวน์เฮาส์หลังเล็ก พร้อมอ้างว่าเป็นบ้านที่พิ้งกี้อาศัยอยู่ก่อนถูกดำเนินคดี พร้อมกับข้อสงสัยว่าคุณพิ้งกี้จะอายุ 36 ปี ในปี 2565 คุณพิ้งกี้เริ่มแสดงละครตั้งแต่อายุ 7 ขวบ อยู่ในวงการเกือบ 30 ปี ผลงานละคร 50 เรื่อง หนังไทย 10 เรื่อง หนังอินเดีย 2 เรื่อง MV 5 เรื่อง มีหนังสือ 1 เล่ม เพลงประกอบละครเกือบ 20 เพลง แล้วก็ผลงานโฆษณาอีกนับไม่ถ้วน นอกจากละครแล้ว คุณพิ้งกี้ก็มาแต่งงานกับไฮโซเพชร พร้อมมีข่าวสินสอดหลักร้อยๆล้าน ถึงแม้ไม่มี Forex 3D ด้วยโปรไฟล์ละครทั้งหมดที่คุณพิ้งกี้เคยแสดง หรือแม้แต่การเป็นคนข้างกายของไฮโซเพชร ก็น่าจะทำให้คุณพิ้งกี้มีเงินใช้ไปทั้งชาติ แต่เรากลับไม่เคยเห็นรายการไปถ่ายบ้านคุณพิ้งกี้เลย ไม่เคยเห็นคุณพิ้งกี้อวดเพชร พลอย นาฬิกาแบรนด์เนม อวดรถหรูเลย บางทีคุณพิ้งกี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือภาระเยอะก็ได้ แต่ก็ยังไม่มีลูกสักคน แม่ไม่ได้มีอาการป่วยอะไรที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ จะมีก็แต่คุณพ่อที่มีอาการป่วยอยู่ แล้วเงินหายไปไหน ล่าสุดพิธีกรดังมดดำคชาภา ได้เล่าในรายการแฉ ยืนยันว่าจะเล่าให้ฟังในเมื่อเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D พูดออกมาก่อน พิ้งกี้มีพี่น้อง 3 คน พี่ชายคนโตเป็นเพื่อนกับอภิรักษ์ ส่วนแม่พิ้งกี้เห็นลูกชายไปเปิดบริษัท แม่ก็เลยมีโทรศัพท์หลายๆเครื่อง แล้วก็สนิทกับช่างแต่งหน้า หรือคนในกองถ่าย แรกๆ 2 ปีได้เงินจริง หลังจากนั้นก็เริ่มไม่ได้เงิน เพราะเงินหมด ระหว่างนั้นชีวิตพิ้งกี้ก็เซ เพราะเลิกกับสามี และสามีก็เคยเตือนเรื่องแม่ เพราะเอาชื่อไปเปิดบริษัทนั้น บริษัทนี้ เตือนไปถึงพี่ชายในเรื่องธุรกิจที่ทำว่าไม่ปกติ ลงทุนไปแล้วได้เงินกลับคืนเยอะ และเคยเตือนพิ้งกี้จะเสียเพราะคนรอบข้าง ตอนนั้นพิ้งกี้รู้สึกโกรธอดีตสามี พิ้งกี้ทำงานได้เงินทั้งหมด ก็โอนให้คุณแม่หมดเลย นอกจากนี้พิ้งกี้ยังเคยขอให้ช่วย ของานรีวิวจากมดดำด้วย ยังเคยถามว่าเงินหายไปไหนหมด เธอก็ไม่ตอบ ส่วนเรื่องบ้านที่เพจดังเปิดออกมาเป็นบ้านที่พิ้งกี้อยู่จริง ชั้น 2 ทำเป็นห้องสำหรับไลฟ์ขายของ และชั้นล่างทำแผ่นโรตีขาย ซื้อเครื่องนวดแป้งมาทำเอง ถ้าพูดไปก็หาว่าเข้าข้าง ก็เป็นเรื่องที่ได้รู้มา เพราะช่วงหลังได้ทำงานร่วมกันบ่อยๆ โดยมดดำยังเผยเพิ่มเติมอีกว่า พิ้งกี้จะได้เงินจากแม่ไปทำงาน หรือใช้จ่ายแค่วันละ 1,000 ถึง 1,500 บาท ซึ่งจะไม่มีเงินติดตัวเลย เพราะโอนเงินให้แม่ไปทั้งหมด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ